สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูชลธิชาออนไลน์ค่ะ นักเรียนหลาย ๆ คนที่เคยเรียนภาษาอังกฤษ ก็คงต้องเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่อง if clause กันมาอย่างแน่นอน แต่ก็มีหลาย ๆ คนที่เรียนแล้วก็ไม่เข้าใจ รวมถึงยังสงสัยว่า เอ๊ะ วิธีใช้มันจะต้องเป็นยังไงนะ แล้วเราจะต้องใช้ตอนไหนบ้าง ดังนั้นวันนี้เราจะมาสรุปการเรียนเรื่อง if clause ด้วยวิธีการง่าย ๆ ดังนี้ค่ะ If clause คืออะไร If clause ก็คือ conditional sentence หรือ if clause ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ นั่นเอง If clause หมายถึงประโยคเงื่อนไข หรือส่วนที่เป็นเหตุการณ์สมมุติ โดยหลักๆแล้วจะถูกแบ่งออกเป็น 3 รูปชนิดดังนี้ 1. Real conditional เป็นประโยคแสดงเงื่อนไขที่สามารถเป็นความจริงได้ หรือแสดงเงื่อนไขที่เป็นไปได้ในปัจจุบันรวมถึงอนาคต โครงสร้างของมันนะคะ ได้แก่ if ตามด้วย present simple แล้วก็ตามด้วย will และ verb infinitive นั่นเอง verb infinitive หมายถึง verb ที่ไม่ผันไม่เปลี่ยนรูปนะคะ ตัวอย่างในการใช้ประโยค เช่น If you read, you will pass the exam. ถ้าคุณอ่านหนังสือ คุณก็จะสอบผ่านนะ หรือ If I have time, I will help you. หมายถึง ถ้าผมมีเวลาพอ ผมก็จะช่วยคุณนะ อีกหนึ่งประโยคนะคะ If I study hard, I will pass the test. ถ้าฉันเรียนหนัก ฉันจะต้องสอบผ่านแน่เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ในรูปแบบที่ 2 นะคะ คือ unreal condition ประโยค present เป็นประโยคแสดงเงื่อนไขที่ไม่สามารถเป็นความจริงได้ หรือเงื่อนไขที่ไม่สามารถเป็นไปได้นั่นเอง อาจจะใช้เป็นลักษณะของการแนะนำก็ได้ โครงสร้างของรูปแบบประโยคนะคะ ได้แก่ if ตามด้วย past simple หรือ verb ช่องที่ 2 นะคะ ตามด้วย would และ verb infinitive หรือ verb ที่ไม่ผันนั่นเอง ตัวอย่างการใช้ประโยคนะคะ เช่น If I were rich, my life would change completely. ถ้าผมรวย ชีวิตของผมจะเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบแน่นอน I เป็นประธานเอกพจน์ ตัวเดียว ก็เลยต้องใช้ were ในประโยค if clause ในลักษณะนี้นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ If I were you, I would go to the doctor. ถ้าผมเป็นคุณนะ ผมไปหาหมอละ ในความเป็นจริง เราไม่สามารถจะเป็นคนอื่นได้ ประโยคนี้จึงเป็นเหมือนการแนะนำมากกว่า ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ If I had her phone number, I would call her. ถ้าฉันมีเบอร์โทรศัพท์ของเธอนะ ฉันจะโทรไปแล้ว แต่ความจริงในตอนนี้ฉันไม่ได้มีเบอร์ของเธอเลยนั่นเอง สุดท้ายนะคะ Unreal condition past เป็นประโยคแสดงเงื่อนไขในอดีตที่ไม่สามารถเป็นจริงได้เลยในปัจจุบัน และเงื่อนไขนั้นจะตรงข้ามกับความจริงที่เกิดขึ้นในอดีตด้วย โครงสร้างรูปแบบประโยคได้แก่ if ตามด้วย past perfect ก็คือ verb ช่องที่ 3 นะคะ ตามด้วย would have และ verb ช่องที่ 3 นั่นเอง ขอยกตัวอย่างประโยคนะคะ If it had been a home game, our team would have won the match. ถ้าเราได้แข่งในบ้านของเราเอง ทีมของพวกเราชนะแน่ๆ แต่ในความจริงทีมของพวกเราแพ้นั่นเองนะคะ ประโยคต่อไป They would not have gone to the theater by car if the weather had been better. พวกเราจะไม่ขับรถไปโรงละครแน่ๆ หากอากาศดีขึ้นกว่านี้ สุดท้ายนะคะ If John had learned more words, he would have written a good report. ถ้าจอห์นเรียนคำศัพท์ได้มากกว่านี้ เขาก็คงจะเขียนได้รายงานได้ดีกว่านี้นั่นเอง นั่นหมายถึงตอนนี้เขาเขียนรายงานได้ไม่ดีนั่นเอง เอาละค่ะทุกคน ในวันนี้ครูหนิงก็ขอสรุปเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะเรียนอย่างมีความสุขนะคะ ในวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ